ยังก็แต่ไม่เห็นไลฟ์สดของน้องไง พี่แจมก็เลยคิดว่าเออครูตุ๊กกอดกอดหนึ่งแค่ค่ะก็ ก็ ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าก็ตอนนี้มีลูกเรืออยู่ประมาณสามพันหกสามพันเจ็ด แต่สะสมเวลาเกรงใจนะ ไม่ไม่สะดวกก็ไม่ต้องมา แต่ว่าก็ ก็ก็เข้าใจค่ะ เข้าใจตอนนี้ต้องเคลียร์หลังบ้านเนาะเพราะว่าใกล้จะจบแล้วล่ะน่ารัก น่ารักจริง ๆ ค่ะ ก็แม่ครูก็สิบเอ็ดโมงเนาะแม่ครูก็สิบเอ็ดโมงค่ะ เป็นกำลังใจนะ ไม่ไม่ทราบว่าสัญญาณดีไหมคะครูตุ๊ก สัญญาณดีปกติไหม อืมติดขัดเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นค่ะ พี่แจมต้องต้องขออภัยแจ้งอย่างนี้นะพี่แจมตอนนี้ค่ะพี่แจมเพิ่งเปิดเพจได้สามเดือนแวะมาเยี่ยมบ้านพี่แจมนะคะ ขอบคุณมากมากเลย ค่ะครูตุ๊กก็เปิดปิดเปิดตาไว้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน
ห้าสิบบาทนี่บาท
โอเค ขอบคุณขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกคนกำลังใจน้ำใจแบ่งปัน บางคนผ่านไปแล้วก็มาให้กำลังใจพูดซึ่งซึ่งซึ่งพี่แจ่มแบบว่า ก็ต้องซาบซึ้งค่ะซาบซึ้งเยี่ยมบ้านก็น่ารัก ทุกคนนี่ต้อนรับดีมากๆค่ะ ต้อนรับดีทึ่งซึ่งพี่แจ่มก็อือมีกำลังใจค่ะ มีกำลังใจทำให้พี่แจ่ม ค่ะ ก็คือทุกคนน่ะ คือที่พี่แจ่มไปนะคะ ผ่านไปแล้วก็ยังกลับมาค่ะ ให้กำลังใจให้กำลังใจกันดีๆ ค่ะช่วงนั้นจะเยี่ยมบ้านเพื่อนเพราะว่าเห็นเห็น เห็นคุณแมวทุกวันไง เห็นคุณแมวทุกวันเลยก็ ก็เวลานั้นก็ประมาณ ช่วงรอเพื่อนเนี่ยชมมายืนยันตัวตน ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้มากเลย ไปไปดูย่าเล็ก ไปดูย่าเล็กก็มีกำลังใจ ไปดูแม่ครูก็น่ารักสี พี่แจมก็อยากให้สะอาดเนาะขาวสะอาดหลังบ้านให้ผ่านเร็วๆค่ะเขาผ่านเร็วๆมากๆ ไม่อยากให้ติดขัดค่ะพี่ ใช่ค่ะ เปิดบ้านใหม่ได้สามเดือนค่ะ แล้วก็ไลฟ์สด ได้ไลฟ์สดอ่ะเต็มๆก็จะมาอาทิตย์เดียวเนี่ยค่ะอาทิตย์หนึ่งแต่ตอนนี้มีลูกเรือนค่ะพี่เต้ก็ฝากครูตุ๊กนะคะ ครูตุ๊กก็ยังต้องการหาเวลาสะสมเวลาค่ะ ก็สะดวกก็ไปเยี่ยมแม่แจ่มรักๆกอดๆค่ะ แม่ครูค่ะกอดกอดค่ะรักค่ะแม่ครูเดี๋ยวจะไปเยี่ยมหลังบ้านนะคะ หลังจากลง <laughs> ดีมากๆวันนั้นก็บอกแล้วก็คือเล่าแล้วก็น้ำตาจะไหลปิติค่ะ การเปิดการมองเห็นพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดอ่าโอเคยังขอบคุณ พี่แจ่มขอรบจะขอรบกวนเวลาเพื่อน อ๋อกอดกอดทุกคนจ้าน้องบีบี ค่ะครูครูนะคะรักรักนะคะรักรักค่ะทักทายเพื่อนในคลิปเลยเห็นนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะคุณยายกับทุกคนละค่ะแม่ครูเนี่ย ก็ไปดูการการที่คลิปอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็แล้วก็ไอ้ก็เจออย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ไม่แน่นอนเนาะ ผ่านแล้วอาจจะวันเว้นวันก็โอเคตามนั้นที่เหลือก็ไป ไปเยี่ยมหลังบ้านไปเยี่ยมหน้าบ้านค่ะช่วงนั้นจะเยี่ยมเยี่ยมบ้านเพื่อนเพราะว่าเห็นเห็นเห็นคุณแมวทุกวันไงเห็นคุณแมวทุกวันเลยก็ก็เวลานั้นก็ประมาณเพื่อนพี่ๆน้องๆเนี่ยค่ะทำให้พี่แจ่มยังยังมีกำลังใจเดินถามว่ายุ่งไหมเหนื่อยไหมก็มีแต่ว่าแต่ว่าพอพอ พี่แจ่มไม่เข้าใจ ก็คือพี่แจ่มนะคะถ้าถ้าเป็นเวลาไลฟ์สดพี่แจ่มจะลงห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงเย็น แต่ถ้าเรื่องสะสมนะ เอ่อรับรับเพื่อนนะคะพี่เต้ก็รับเพื่อนครูแม่ครูก็รับเพื่อน ค่ะรับเพื่อนใหม่ได้ค่ะมันเปิดการมองเห็นให้กับเรานะคะดีมากๆมื้อมื้อมื้อกลางวันนะคะ มื้อกลางวันออกจากห้องคุณหน่อยอ๋อไม่ใช่ออกจาก ออกจากห้องคุณยายนงยาว คุณหน่อยก็โพสไงแม่ครูสะดวกก็ไปเยี่ยมแม่เล็กได้นะย่าเล็กได้นะคะเก้าโมงค่ะย่าเล็กเปิดบ้านเก้าโมงนะคะ เก้าโมงแม่ครูสะดวกก็ไปได้วันละรอบเนี่ยค่ะวันละชั่วโมงหาลูกเรือด้วยหาหาหาลูกเรือด้วยหาน้ำมันด้วยค่ะ ก็ตอนนี้ก็น้ำมันก็ขึ้นขึ้นดีขึ้นพอกับทุกคนละค่ะแม่ครูเนี่ยก็ไปดูการการที่คลิปอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็แล้วก็สิ่งดีๆกลับมาย่าเล็กน่ารักทำให้ทำให้พี่แจ่มมีแรงสู้ทุกวันนี้ก็เพราะย่าเล็กนะคะย่าเล็กเปิดไปจำเข้าใจว่าเวลาจังหวะที่รอเนี่ยยังไม่รู้จะเป็นยังไง ค่ะโอเคเข้าใจค่ะเข้าใจ อ๋อ ทำงานเนาะมีงานค่ะอืมพี่ๆน้องๆนะคะสวัสดี เอ ไอ นะคะขอบคุณที่เปิดค่าการมองเห็นนะคะ วันนี้พี่แจ่มเปิดบ้านเช่นเคยนะก็พี่แจ่มก็ อืม ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณ เออกำลังใจน่ารัก น่ารักจริงๆ ค่ะ ก็แม่ครูก็สิบเอ็ดโมงเนาะแม่ครูก็สิบเอ็ดโมงค่ะเป็นกำลังใจนะโคราชนะคะร้านพี่สาวค่ะแม่ครูแม่ครูทานแล้วค่ะโอเคดูแลสุขภาพนะคะแม่ครูค่ะสวัสดีถึงห้าโมงเย็นนะคะก็สะดวกเพื่อนๆสะดวกเข้ามาก็ ก็แวะเข้ามาได้ค่ะพบปะพูดคุยนะคะ เป็นเพื่อน พี่แจ่มไปบางทีก็ไม่เจอเปิดค่ะบางวันไปก็เจอค่ะค่ะก็ก็พี่ลองลองลองพี่เต้พี่เต้มีลวกโอ้จัดไปแล้วค่ะจัดไปแล้ววันนี้ มื้อมื้อมื้อจานใหญ่ๆจานใหญ่ๆค่ะไปเยี่ยมหลังบ้านพี่แจ่มไปแวะกินส้มตำด้วยนะคะส้มตำแจ่มขอกล่าวว่าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่พี่แจ่มเคารพบูชา ขอพี่เต้สวัสดีขอบคุณที่มา โอเคค่ะสวัสดีพี่เต้ขอบคุณที่ครูตุ๊กเพราะว่าทรัพย์สินน่าจะ น่าจะทานทานผักเยอะผักตำลึงค่ะผักตำลึงเมื่อวานนี้ ทานเยอะมาให้กำลังใจพี่แจ่มนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะไม่ทราบว่าไลฟ์สดกี่โมงครับคุณบีบี ก็พี่แจ่มไม่ไม่เห็นไลฟ์สดเลยแต่ว่าพี่แจ่มทำงานครับ ไม่ทันอ๋อเดี๋ยวไม่ทันขึ้นไลฟ์จ้าค่ะอาจารย์น้องโป้งอ่าอ๋อน้องโป้งก็เอาที่สะดวกเลยค่ะแล้วแจ่มก็แชร์แล้วตอนนี้คนไปคอมเมนต์เยอะมากๆเลยค่ะแสดงว่า เอ ไอ กำลังดันค่ะย่าย่าเล็กคลิปนี้ ค่ะเป็นมีประโยชน์ไงไปเตือนทางใจค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ทรัพย์สินก็ไม่เป็นอะไรนะคะครูมากๆเลยตรงนี้กะก็ยังไงก็ทักทายพูดคุยกับพี่แจมเอ่อเอ่อทานข้าวหรือยังคะแม่ครูอาย่าเล็กหลานไอเดียเป็นยังไงมั่งวันนี้เหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยไหมกำลังกำลังซนๆนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะคะทุกคนน่ารักเป็นกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจค่ะพี่แจมมี <laughs> แม่ครูก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจย่าเล็กได้นะคะย่าเล็กเปิดบ้านเก้าโมงค่ะเก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าถึงสิบโมงค่ะย่าเล็กนะแล้วก็น่ารักมากเลยกันนะคะย่าเล็กเนี่ยอายุเจ็ดสิบห้า อายุเจ็ดสิบห้ามาเยี่ยม มาทักมาเยี่ยมพี่ อ๋อเพิ่ง คือยังไม่ขึ้นปหนึ่งแล้วค่ะอนุบาลเพราะว่าเพิ่งเปิดค่ะเพิ่งเปิดมา เพิ่งเปิดมาก็ไลฟ์สดวันละนะคะเกิดการมองเห็นพี่แจมมีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วแล้วดีใจมากปิติ อ่าแล้วเพื่อน creator น่ารักกลับมาดีวันละรอบเนี่ยค่ะวันละชั่วโมงหาลูกเรือด้วยหาหาหาลูกเรือด้วยหาน้ำมันด้วยค่ะ ก็ตอนนี้ก็น้ำมันก็ขึ้นขึ้นดีขึ้นพอขวัญใจมากๆเลยพี่เต้น่ารักผ่านไปแล้วก็มามามามีกำลังใจเข้าออกเวลาไม่รู้เอาเวลาตรงไหนหายใจนะ เข้าห้องนู้นออกห้อง ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยที่อยู่เป็นเพื่อนเนาะ <laughs> ค่ะ นะคะเพื่อจะแบ่งปันนะคะถ้าถ้ามีประโยชน์ก็โอเคค่ะขอบก็มีประโยชน์หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะทับ love love ทุกคนนะคะ มื้อมื้อมื้อกลางวันนะคะ มื้อกลางวันออกจากห้องคุณหน่อยอ๋อไม่ใช่ออกจากออกจากห้องคุณยายนงเยา คุณหน่อยก็โพส ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยที่อยู่เป็นเพื่อนเนาะ <laughs> ค่ะ ที่ ที่ชมเนาะชมว่าหมวกหมวก <laughs> หมวกหมวกสวยใช่ไหมหมวกสวยโอเคค่ะยังแวะมาเยี่ยมพี่แจ่มนะคะพี่แจ่มเปิดบ้านอยู่ที่ชุมพวงโคราชนะคะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณธนูเดชเนี่ยเคยเคยถามไปแล้วเนาะน่าจะผ่านไปแล้วใช่ไหมคะผ่านแล้วเนาะ ค่ะคุณแม่ครูแม่ครูทักทายขอบคุณคุณทองพูนนะคะไปเนาะแวะไปให้กำลังใจเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนี่แหละค่ะน่ารักมากเลยเมื่อวานส่งตัวแทนเนาะวันนี้มาเอง โอ้ต้องคุณคุณแมว อ่าอ่าอยู่รับชมจากที่ไหนคะรับชมจากที่ไหนนะคะ ค่ะ มาแบบเร็วมากค่ะบางคนนอนไปแล้วก็พี่แจ่มก็ไปเยี่ยมบ้านฝากไว้อย่างเงี้ยค่ะตอนเช้ามาก็ยังเห็นเขากลับมาค่ะ บอกเลยว่ามันปิติมากสวัสดีค่ะย่าเล็กให้กำลังใจ แต่แต่พี่เต้เนี่ยคือน่าเขาน่าจะเข้าใจค่ะว่าคนนะเริ่มต้นมันเป็นยังไงความสดก็ก็จับมือกันค่ะกอดกอดเพิ่มเพิ่มลูกเรือค่ะเป็นกำลังใจอีกทางหนึ่งที่ที่เราจะสามารถแบ่งปันกันได้นะสวัสดีกับพี่เต้นะคะพี่เต้สวัสดีสวัสดีทักทายนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาจับมือกันได้นะคะก็ จับมือกอดกอดโอเคย่า